เอาครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับ สิพาเข้าคาวมองครับ มาดูวิธีเข้าคาวมองกันครับ มื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ เฮ็ดมองลงน้ำอูนครับ หรือว่าสู้มองนะครับผม ตอนเข้าลูกก็บ่ได้ให้เบิ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เข้าลูกเรียบร้อยครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็ยังมีอีกอยู่ครับ บ่ทันแล้ว ผมก็ซื้อมะเนื้อเปล่าครับ มาเฮ็ดเอานี่ครับ ก็จะซื้อมะเนื้อเปล่าไปนี่ครับ แบบบ่มีหยังครับ แบบบ่มีคาว บ่มีปอมครับ ทีแรกว่าสิใส่ปอมครับ นี่ ปอมผมก็ตัดเรียบร้อยแล้ว คิดไปคิดมาบ่ใส่ดีกว่าครับผม มอง 50 ตาครับ มองของผมนี่ก็จะ 50 ตา N11 4 เซนนะครับผม แล้วก็จะเป็นเอ็นคาวบนคาวล่างนี่สิส่ำกันครับ เบอร์ 9 ครับผม จะเป็นเบอร์ 9 ครับผม เอาครับ มื้อนี้ก็สิมาบอกวิธีเฮ็ดนะครับผม กับมือใหม่ๆครับผม มือเก่าฮู้จักแล้วก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับผม มื้อนี้ก็สิมาสู้แบบบ่ต้องใส่ปอมครับผม สู้แบบบ่ต้องใส่ปอมครับ ระยะอยู่ที่ 50 เซนครับ นี่ 50 เซนครับ วัดไม้ได้ 50 เซนครับผม นับไปนี่ครับ ระยะ 50 เซน 35 ตาครับของผม มักไผมักมันนะครับเนาะ นี่เขาก็มาวัดนี่จึ๊บครับผม วัดในนี้ระยะอยู่ส่ำนี้ครับ ครับ 50 ตาสิอยู่นี่นะครับเนาะ บาดนี้เอาเข้าตานี่สามตาครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม จับตัวนี้ครับ ม้วนคืนครับ จึ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม มันก็จะเป็นรูแบบนี้ครับ นี่จะเป็นรูแบบนี้ครับผม ตัวนี้ครับ คาวที่จีมเฮาที่สู้ครับ จับมาแนบใส่กันก็ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็คืนมาพี้ครับผม ถักเลยเข้าฮูนี่ครับ จืด นี่ครับ จับไว้กับระยะที่เฮาวัดไว้นะครับ 50 เซน นี่ครับ อยู่วางนี่ครับ ตูดมาใส่มันจึ๊บ มันจะอยู่นี่ครับ 50 เซน เฮาก็ดึงเลยครับ เส้นนี้จึ๊ก มันก็จะมัดไปนี่ครับผม นี่ จะมัดครับ ก็ดึงตัวนี้ใส่เลยครับผม จึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ มองมันหมานครับ ต้องทำเองครับผม มอง ก็คือเก่าครับผม นับไปอีก 35 ตาครับผม นับไปว่า 35 ตาคือเก่าครับ จับออกมาครับแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเสียบออกมาจะเป็นแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็นับลงมาอีกสามตาครับ ทางนี้ เอาเข้าห่วงครับ เข้าทางในนี่ครับ จึ๊บ นี่ครับผม กะม้วนคือเก่าครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นซ้ายเส้นขวานะครับผม นี่จะเป็นเส้นซ้ายเส้นขวาครับ เส้นหน้าเส้นหลังแบบนี้เนาะ เส้นที่สิสู้ก็จับมาใส่กันเลยครับ ปึ๊บ ระยะ 50 เซนครับผม 50 เซน 35 ตาครับผม ตัวนี้ เอา กรึบ นี่ครับ ระยะมันก็สิพอดีครับผม 50 เซน อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันครับผม บางคนก็มักหุ้ม มักแบนๆ หรือว่ามัก เขาเอิ้นหยังล่ะ มักยาวๆ นะครับผม <laughs> บ่แม่นมักยาวๆ ครับผม คนมักยาวๆ แต่บ่หมานครับ นี่ครับ สูตรแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ตามันก็ส่ำนี้พอดีครับผม อย่าไปเฮ็ดหุ้มหลายนะครับเด้อ เฮาก็เฮ็ดใส่กับตีนที่เฮาซูครับ ว่าเฮาซูแบนส่ำใด ซูหุ้มส่ำใดครับ คาวเทิงนี่ต้องเอาหุ้มกว่าตีนครับผม นี่ต้องเอาหุ้มกว่าครับผม ให้มันส่ำนี้ ส่ำนี้ครับผม นี่ มัน เขาเอิ้นขาวหลามตัดหุบครับตัวนี้ เขาเอิ้นตาขาวหลามตัดหุบ สิบ่ตีแฮงนะครับ ตาขาวหลามตัดนี่มันสิพอดีงามนะครับ มองใหญ่มองน้อยก็คือกันครับผม แต่ก็สิหมานพร้อมเนาะ มาครับผม อันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบใส่ป้อมให้เบิ่งครับผม บาดนี้ แต่ผมก็สิบ่ได้ใส่ป้อมเนาะตัวนี้ แต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ ครับผม นับมาอีกคือเก่าครับ 35 ตาครับผม ครับ 35 ตาครับ นับมาฮอดแล้วเนาะครับเนาะ ก็คือเก่าครับ จับคือเก่าเนี่ยครับ จับคือเก่านะครับ เฮาสิเอามาเข้าทางในป้อมจับคือเก่าครับ แต่ตัวนี้บ่แม่นครับผม ปะซะก่อนครับ ตัวนี้ ปะซะก่อน วัดระยะครับผม วัดระยะ เฮาสิใส่ป้อมครับตัวนี้ จึ๊บ นี่ครับ 50 เซนตรงนี้ครับผม อันนี้ที่ใส่ป้อมก็คือ นี่ครับ เอาป้อมมาเลยครับผม นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะแป๊บอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็ถักคือกันครับผม ถักแบบใส่ป้อมครับ ตัวนี้มันก็มาแบบนี้ครับผม นี่ครับผม ถักแบบใส่ป้อม นี่ครับ มันก็จะเป็นป้อมแล้วครับเนี่ย ตัวนี้เราก็ไล่เข้าไปสามตาครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ หุบเข้าไปทางในครับ เราก็ม้วนไปนี่ครับ ใส่ป้อมไว้ครับ นี่ครับ ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ยากครับผม แต่ผู้เฮ็ดบ่ทันเป็นก็สิยากแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับผม ก็ถักคือเก่าครับผม ถักคือเก่าแล้วครับนี่ ปึ๊บ อันนี้ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อครับ แต่ผมบ่ได้ใส่ป้อมครับนี่ น่า เรียบร้อยครับผม นะครับ ใส่ป้อมครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ใส่ป้อม ใส่ทุ่น นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม แต่ผมสิบ่ได้ใส่ป้อมครับ ผมสิแกะออก อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อครับผม เฮ็ดเองประทับใจแล้วก็หมานด้วยนะครับผม ที่สู่มองอีสานบ้านเฮาครับ วิถีชีวิต การหาอยู่หากินแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็อาจจะบ่คือกันครับ แต่ละคนก็สิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ บางคนก็สิมัดเอาเลย บัดนี้ เหตุผลที่มัดเอาเลยมันเป็นหยังครับ มันหลุดนะครับเด้อ เฮาบ่ได้ถักเนี่ย มองตลาดส่วนมากสิมัดเอานะครับ บ่ได้ถัก มันก็เลยหลุดครับผม มันก็เลยหลุด นี่มันสิมัดแบบนี้นะครับ มันสิหลุดเห็นบ่ครับ นี่ มองตลาดมันสิหลุดไปนี่แหละครับ แต่ของผมน่ะถักไว้หัวท้าย <coughs> แบบบ่ใส่ปอมนะครับ แต่ว่าแบบใส่ปอมมันก็บ่หลุดดอก อันนี้ผมสิแก้เอาครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปอม แต่เฮ็ดแบบใส่ปอมให้มันซื่อครับ นี่เรียบร้อยครับ ตัวนี้ผมจะบ่ใส่ปอมนะครับเนาะ เฮ็ดมองแบบบ่ต้องใส่ปอมครับ แล้วก็ตกง่ายพร้อมครับ มันบ่คล้องปอมนะครับเนาะ เอาเข้า 50 ตา เอาเข้าสามตาครับ นับ 35 ตาคือเก่าครับ จับเลยครับนี่ จับปรึ๊บ วัดเข้ามา ได้ที่เป๊ะ แล้วครับผม เอาครับ เรียบร้อยครับผม ถ้ามักก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามให้เขยสกลครับ บ่ฮู้บ่เข้าใจคอมเมนต์มา เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับผม เหลืออีกหนึ่งมัดครับผมนี่ ตัวนี้คือกันครับ แบบเปล่าๆครับผม วิธีใส่ลูกก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งนะครับเนาะ หาก็คิดสวดหรือว่าคิดพ้อนั่นแหละครับ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดครับผม บ่มีแนวลง เอาครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ